เวลาคุณทำโฆษณาคุณจะสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่คุณมุ่งหวังได้อย่าง ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ประหยัดต้นทุน แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำการตลาดหรือ Marketing เนี่ยแหละ สวัสดีครับผม Coach J จาก JBizThai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ วันนี้ผมจะมาพูดต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วคือเรื่องของ value proposition นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง customer segment นะครับ เป็นตอนที่ สอง นะครับ ต่อจากคราวที่แล้ว customer segment มีความสำคัญยังไงนะครับ customer customer segment คืออะไรนะครับ customer segment ก็คือการแบ่งกลุ่มของลูกค้าของเรานะครับ ตอนแรกที่พูดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ value proposition คือการที่เรารู้ว่า สินค้าและบริการของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นการหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆมา มานำเสนอให้กับลูกค้าของเรา หรือว่าคุณมีสินค้าหรือบริการของคุณแล้วก็ตามเนี่ย การที่เรารู้คุณค่าแล้วนะครับว่าสินค้าบริการของเราเนี่ยให้ คุณค่าหรือว่า ช่วยแก้ปัญหาช่วยแก้ pain ให้กับ กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนอีกกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเนี่ยก็คือ customer segment นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ customer segment เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าคุณค่าของสินค้าบริการของเราเนี่ยมันไปตอบสนองนะครับมันไปช่วยแก้ pain ช่วยแก้ความเจ็บปวดให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนได้บ้างนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณมี value proposition แล้วสำหรับสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยคุณเข้าใจดีแล้วนะครับ คุณก็มาดูว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยซึ่งกลุ่มลูกค้าคือ customer segment เนี่ยก็มีแบ่งได้หลาย ๆ แบบนะครับ หลาย ๆ วิธีนะครับ หลัก ๆ เลยยกตัวอย่างเช่นสินค้าของคุณสามารถตอบสนองหรือว่าให้ value กับลูกค้าที่เป็นกลุ่ม mass หรือเปล่า mass หมายความว่าทุก ๆ คนมวลชนหรือคนกลุ่มใหญ่ ๆ เนี่ยครับ หรือว่า ขายเป็น niche ก็คือกลุ่มลูกค้าเล็ก ๆ โดยเฉพาะทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงบางประเภทโดยเฉพาะนะครับ หรือว่างานอดิเรกอะไรที่เฉพาะทางมากๆนะครับ อันนี้เรียกว่ากลุ่ม niche นะครับ ก็จะมีข้อข้อดีข้อเสียข้อง่ายข้อยากเนี่ยต่างกันไปนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าเฉพาะอย่างเช่น พนักงานธนาคารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เฉพาะกลุ่มพนักงานธนาคารที่จะใช้สินค้าอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของ Air Hostess ที่จะใช้สินค้าประเภทนี้ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็เป็นการที่คุณสามารถที่จะแบ่งกลุ่ม customer segment เหล่านี้ได้เนี่ย มันก็จะไปโยงกับ value proposition ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาคุณทำโฆษณา คุณจะสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่คุณมุ่งหวังได้อย่าง ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ประหยัดต้นทุน แล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการทำการตลาดหรือ Marketing เนี่ยแหละ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาคุณทำโฆษณาอย่างเช่น Facebook หรือ Google Ads ก็ตามนะครับ ก็จะมีคำถามว่าคุณโฟกัสที่กลุ่มลูกค้า กลุ่มไหนนะครับ ลูกค้าผู้มุ่งหวังของคุณเนี่ยมีอายุเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ไหนเป็นต้นนะครับ หรือว่ามีความสนใจอะไรพิเศษนะครับทำอาชีพอะไร พวกนี้ก็จะมีให้คุณเลือกได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะลงโฆษณาเนี่ยก่อนอื่นเลย คุณก็ต้องรู้ value เสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็จะต้องมารู้ว่า customer segment คุณจะโฟกัสที่ไหนนะครับ มันมีผลมากนะครับ การที่คุณเข้าใจแล้วก็เลือกกลุ่มลูกค้า customer segment เนี่ยได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือกผิดแล้วเนี่ย คุณจะเสียเวลาในการทำการตลาด เสียเวลาในการเสียเงินในการที่จะไปลงทุนทำการตลาดทำโฆษณาอะไรต่างๆไปจำนวนมากนะครับ ดังนั้นคุณควรจะโฟกัสในส่วนของการที่คุณเข้าใจ customer segment ของคุณให้ได้ดีที่สุดนะครับ การที่คุณจะเข้าใจ customer segment ได้นะครับ คุณคุณแบ่งกลุ่มของลูกค้าของคุณได้เนี่ย ก็คือ คุณจะต้องไปลองทำการ ศึกษานะครับ เข้าไปศึกษาจะมี focus group หรืออะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นกลุ่มลูกค้าของคุณเป็น segment ของ customer ของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเดาเอาเองหรือคุยกันเองภายในทีมเนี่ยคุณจะต้องลงไปศึกษาลงไปพูดคุยเป็นไปได้คือพูดคุยหรือทำแบบสอบถามกับทางกลุ่มลูกค้า segment นั้นที่คุณคิดว่าเป็นลูกค้าของคุณนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็เพื่อทำให้คุณไม่หลงทางในการที่คุณจะตั้งเป้าหมายต่างๆ ในการโฆษณาในการทำการตลาดก็ตามนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยหลังจากที่คุณเข้าใจได้อย่างดีแล้วมันจะเป็นแบบแผนในการที่คุณจะใช้ในการแบ่งทีมเซลล์ของคุณนะครับในการทำการตลาดในการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นได้ถูกต้อง ก็จะเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณเนี่ยได้ผลตอบกลับมาที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นขอให้คุณใช้เวลาในส่วนนี้นะครับในการศึกษากลุ่มลูกค้าจริงๆของคุณให้เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกลุ่มลูกค้า segment พวกนี้อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับ ความต้องการต่างๆจะเปลี่ยนไปได้นะครับ อย่างเช่นว่าความนิยมเปลี่ยนไปหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปมีปัจจัยอะไรใหม่ ๆ เข้ามาทำให้กลุ่มลูกค้าของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ คุณก็ต้องมีการอัปเดตเรื่องพวกนี้นะครับเรื่อยๆ อย่างของผมเองเนี่ยที่บริษัทก็จะมีการที่เราจะอัปเดต customer segment นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย หนึ่งคือว่า ยังมีอยู่ไหมนะครับสองคือว่าเราเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราโฟกัสให้ความสำคัญไหมอย่างเช่น ตอนนี้ด้านเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยมันมันมันหายไปเลยนะครับ กลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ หรือว่าการก่อสร้างใหม่ๆเนี่ย ความต้องการมันลดลงไปเยอะนะครับ ก็เราก็จะต้องปรับทีมเซลล์ปรับโฟกัสของเรานะครับมาที่โรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้น ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มลูกค้าในกลุ่มของก่อสร้างเอง หรือว่ากลุ่มของอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมเองนะครับเราก็ยังมีแบ่งเข้าไปเป็น segment อะไรต่างๆอีก พวกนี้ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะไปโฟกัสในเรื่องของทีมเซลล์ของคุณได้นะครับ ในเรื่องของการโฆษณาในการปรับโฆษณาต่างๆได้อันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคุณขอให้ใช้เวลาในส่วนนี้ให้ได้ เท่าที่คุณจะคิดว่า คุณจะไม่พลาดนะครับในส่วนของการที่ดูเลือก customer segment ดูให้ถ่องแท้แล้วก็คุณจะนำไปใช้กับทางทีมเซลล์คุณกับทาง ทางทีม Marketing ของคุณนะครับในการทำการตลาดต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดก็ค่อนข้างจะหนักขึ้นนะครับคือ ที่ผมจะบอกได้คือว่า มันเราเองเราไปควบคุมอะไรพวกนี้มันมันมันคงทำไม่ได้นะครับคือหลายๆปัจจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือเราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ในสำหรับเรื่องของ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในยิ่งในครอบครัวเนี่ยขอให้ช่วยๆกันมองมองโลกในแง่ดีถึงแม้ว่ามันจะยากนะครับแต่ว่ากำลังใจให้แก่กันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะครับ คือขอให้มองในแง่บวกแล้วก็ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าในทุกวิกฤตมันมีโอกาสอยู่จริงๆ อันนี้อาจจะยากสำหรับคนที่มีวิกฤตอยู่เพราะว่ามันมันมีความเจ็บปวดความทรมานอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมองออกนะครับว่าหลังจากโควิดคือโควิดเนี่ยมันคงจะต้องมันคงไม่หายไปแต่ว่ามันคงจะอยู่กับเราไปอีกนานมันก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย คือไข้หวัดใหญ่มันไม่หายไปแต่ว่าเราจะทำตัวยังไงให้เรา ให้เราอยู่กับมันได้นะครับวิกฤตเนี่ยผมมองแล้วตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่ามันคงต้องอยู่กับเราไปอีกเป็นปีนะครับมันไม่ได้เร็วเพราะฉะนั้นคุณจะมาหวังว่า มันจะหมดไปมันจะดีขึ้นใน ช่วงสั้นๆเนี่ย ตอนนี้อเมริกาเองมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับมีสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันยาก แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะอยู่รอดได้ก่อนนะครับในในขั้นต่ำคงเป็นปีครับปีหนึ่งถึงสองปีเนี่ยกว่าที่จะทุกอย่างจะเข้าที่นะครับ คือเราจะทำยังไงให้มันฝ่าตรงนี้ไปได้นะครับ สิ่งที่ผมจะอาจจะช่วยได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรึกษาอะไรนะครับด้านการทำธุรกิจต่างๆหรือว่าด้านเกี่ยวกับการทำการตลาดการขายได้ต่างๆเนี่ยก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเรา เราอาจจะมองคนเดียวไม่ออกนะครับอาจจะผมอาจจะช่วยอะไรได้จากประสบการณ์ของผมหรือแม้กระทั่งเราอาจจะมีหา partner ใหม่ๆบางอย่างผมแนะนำได้ผมก็ยินดีแนะนำเพราะว่า ก็อยู่ในธุรกิจตรงนี้เราก็เจอคนมาเยอะนะครับผมตั้งแต่ทำมาเกือบยี่สิบปีเนี่ยก็ เจอลูกค้าหลายกลุ่มมากนะครับเพราะว่าของผมเองผมทำนอกจากด้านเครื่องจักรแล้วก็ยังมีด้านสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคยทำมาแล้วก็ ในเรื่องของการส่งออกการนำเข้าเนี่ยส่งออกผมส่งออกมาทั่วโลกแล้วนะครับทุกทวีปเลยแล้วก็ เอ่อประสบการณ์อะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ได้เนี่ยผมก็ยินดีแชร์นะครับมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับยินดีที่จะได้รู้จักทุกคนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือก็ยินดีนะครับสิ่งที่ผมคิดว่ายากที่สุดนะครับก็คือการที่คุณจะเอาชนะ ความคิดด้านลบของตัวคุณเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ที่ยากที่สุดเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ ขี้เกียจอบายมุขหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่ามันขึ้นกับตัวเราเองนะครับเราจะยอมแพ้มันหรือเปล่า อ่ามันอาจจะดูเหมือนพูดง่ายแต่ทำยากนะแต่ว่าสำหรับตัวผมเองแล้วผมก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมเองผมก็จะสอนลูกนะครับว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันขึ้นกับตัวของเขาเองตัว ของคุณเองนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกำลังใจของทางทีมของคุณภายในทีมของคุณภายในบริษัทของคุณแม้แต่ในครอบครัวของคุณนะครับถ้าทุกคนช่วยกัน support ช่วยกันเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ ช่วยกันทำให้มองโลกในแง่ดีนะครับมองสิ่งต่างๆในแง่ดีเนี่ย ก็จะทำให้เราฝ่าฟัน วิกฤตนี้ไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรผมช่วยอะไรได้เรื่องการขายการทำการตลาดการตั้งบริษัทการจัดการบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยก็ยินดีนะครับมีคำถามก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือว่า วิดีโอเก่าๆที่ทำไว้นะครับก็มีค่อนข้างที่จะเยอะก็ลองศึกษาดูหัวข้อที่คุณสนใจนะครับอาจจะ search ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ